ถ้าใครอยากสนับสนุนผม หรือค่าลูกอมของผม สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามจะมาจะมาเบ่งปิดจิตสังหารตอนนี้มันก็สายไปแล้ว ความสามารถของแกโดนมองออกหมดแล้ว มักซิมิเลียอดกลั้นต่อจิตสังหารอันพุ่งพรวดที่สะท้อนบรรยากาศ และฟันเข้าใส่เงาทมิฬทั้งๆแบบนั้น แหลมคมและทะลุทะลวง ดาบเล็งใส่คอทมิฬแต่ทว่า ฮะ ดาบของมักซิมิเลียถูกมือซ้ายของเงาทมิฬคว้าไว้ จะแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะ เงาทมิฬเอ่ยด้วยเสียงต่ำ ปล่อยสิวะ มักซิมิเลียดึงดาบ แต่มือซ้ายของเงาทมิฬไม่กระดิก ภาพเช่นนี้เหมือนสดังเหมือนดัง ถูกแนบแน่นระหว่างหินผา ก็มีปานจงเอาจริงเสียเถิด หากไม่อยากสิ้นชีพอย่างไร้ค่า มือซ้ายของเงาทมิฬปล่อยจากดาบ มักซิมิเลีย มักซิมิเลียตัวกลิ้งล้มลงอย่างแรง ที่จะดึงดาบออก และรีบลุกขึ้นมาจ้องใส่เงาทมิฬ อย่ามาดูถูกฉันนะ พร้อมกับเอาเม็ดยาสีแดงออกมาจากกระเป๋า เพื่อกินอวดเก่งนักกะแค่อีเล่นด้วยนิดหน่อยอย่าทำเป็นได้ใจ พลังเวทพลังเวทมักซิมิเลียกระเพื่อมและดวงตาก็เป็นสีแดงแดงดั่งเลือด จะบอกเลยดีให้ที่ต้องตายและอย่างไร้ค่าคือแกต่างหากร่างของมักซิมิเลียวูบไปมาพริบต่อมากลายเป็นมายืนอยู่ตรงหน้า อยู่มามายืนอยู่ตรงหลังเงาทมิฬภาพติดตาเหรอ ภาพติดตาเว้ยฟันด้วยความเร็วเหมือนเสียงฉีกโฉม หลังชื่อฉีกหลังอ่ะฉีกหลังเงาทมิฬแต่หนุ่มเหมือนว่าจะตัดผ่านเสื้อโค้ทของเงาทมิฬไปไม่ได้เงาทมิฬจ้องมองด้านจากด้านหลังแค่มักซิมิเลียไวยิ่งกว่านั้นแต่มักซิมิเลียไวยิ่งกว่านั้นแต่เสียใจด้วยนั่นก็ภาพติดตาเป็นอีกครั้งที่มักซิมิเลียตัดใส่เงาทมิฬจากด้านหลังแต่ทว่า แกตอบสนองไม่จริงไม่ทันจริงด้วยแต่ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะเพราะฉัน เพราะว่าฉันต่างจาก กระตุ้นตื่นปกติมองเงาทมิฬอย่างดูถูกมักซิมิเลียพูดอย่างนั้นฉันไม่ใช่ขั้นสาม แต่เป็นขั้นสองแล้วร่างของมักซิมิเลียก็วูบไหวอีกครั้งชักช้าเกินไปเงาทมิฬเป็นครั้งแรกที่ได้ต่อสู้กับขั้นสองหรือเสียงของมักซิมิเลียสามารถได้ยินจากทุกสี่ทางจาก จากทั้งสี่ทิศประมาณนั้นการฟันต่อเนื่องถูกเนื้อ ถูกเนื้อตัวเงาทมิฬมักซิมิเลียยังคงขยับต่อเนื่องฟันใส่เงาทมิฬเหลือเพียงภาพติดตานี่แหละวิธีต่อสู้ของฉันเยือกเย็นดั่งกระจกหมื่นบุปผาภาพติดตาของมักซิมิเลียมากมายเต็มไปด้วย เต็มไปทั่วหิมะขาวดั่งภาพสลับ จากภาพดั่งภาพสลับสลายเงาทมิฬยังคงถูกโจมตีเยือกเย็นดั่งกระจกบุปผาฟันใส่ข้างเดียวรับการโจมตีต่อเนื่องไปเรื่อยเอ็นเทอร์เฟกพังแน่คราวนี้ต้องถึงจุดจบของแกแล้ว การฟันที่เข้าเป้าอย่างแน่นอน เหมือนจะมี เหมือนจะมีจำนวนนับพันเงาทมิฬไม่ทำอะไรเลยนอกจากถูกฟัน การลงฟัน แบบตุยหิมะพุ่งกระจายฟันจนแบบเป็นคลื่นหิมะประมาณนั้นจนทัศจนทัศนวิสัยเป็นสีขาวโพลนจนกระทั่งการหยุดฟันแคกๆตายยังวะนักวิทยาหอบหายใจ พื้นและสภาพรอบข้างตอนนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเยือกเย็นดั่งกระจกหมื่นบุปผามีพลังมากเพียงมีพลัง มากเพียงถึงมีคือมีพลังขนาดนี้เลยเหรอประมาณนั้นอ่ะ มีพลังมากถึงเพียงนั้นเลยหรือ ไม่มีมนุษย์คนใดยังทนทานได้อยู่หรอก เมื่อรับรู้การโจมตีเช่นนี้ไป มักซิมิเลียจะเก็บดาบ แต่ตอนนั้นเองฮะ จากทัศนะจากทัศนวิสัยสีขาวโพลนมีร่างดำยืนอยู่ ยิ่งหิมะร่วงสู่ลงพื้น เงาก็ยิ่งเห็นชัดขึ้น อะไรเป็นไปไม่ได้ เงาทมิฬของ เงาทมิฬของเงาทมิฬ เงาทมิฬที่รับการโจมตีเยือกเย็นดั่งบุปผาไปเข้าไปอย่างเต็มที่ยังคงยืนเฉยเหมือนไม่มีอะไรเป็นเสีย เหมือนไม่มีอะไรเป็น เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยืนอยู่ดังเดิม โดยไร้บาดแผลเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เยือกเย็นดั่งกระจกมือบุปผาเข้าไปขนาดนั้นแต่กลับไม่เป็นไม่มีไม่มีรอยแผล ไม่มีทางหน้า ไม่มี interface ที่ทรงพลังถึงปานนี้หรอก คิดว่าเป็น interface เหรอ สนใจเสื้อโค้ทตัวนี้สินะ เงาทมิฬเอ่ยออกมา ถึงเสื้อโค้ทแง่สิ ฉันแข็งแกร่งกว่าแน่ๆ เพราะงั้นถึงไม่มี interface ไหน แกก็สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่ interface ก็แค่สลาม อย่าพูดเพ้อเจ้อสลามไม่มีความทนทานถึงขนาดนี้หรอก ถูกต้องแค่สลามไม่มีความทนทาน และทนไม้ทนมือถึงขนาดนี้ แต่ว่าหากใส่พระเวทลงไปจำนวนมากแล้วก็ ก็เปล่าประโยชน์จริงอยู่ ว่าสลามมีประสิทธิภาพการถ่ายพลังเวทสูง แต่มันจะสูงจนควบคุมไม่ได้ แถม วงจรเวทเองก็ต่างจากมนุษย์ด้วย ดูดีนี่ ถ้างั้นก็เคยลองผสม เคยลองผสมเลือดกับเนื้อมนุษย์ไหมล่ะ ผสมสลาม หลายสายพันธุ์ แล้วผสมเลือดของเนื้อตัวเองลงเป็นอาหารให้สลาม พลังเวทที่แบ่งแยกเหมือนน้ำกับน้ำมันก็จะรวมตัวกันได้ บ้าน่ะ ผสมผสานวงจรเวทของมนุษย์กับ monster ได้ด้วยเหรอ นั่นยิ่งกว่าต้องใช้การควบคุมพลังเวทมากถึงขั้นละทิ้งสามัญสำนึก ถูกต้องที่ทำได้เท่าที่รู้ ในโลกนี้มีแต่เราเพียงผู้เดียว โกหกน่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นก็ไม่ใช่มนุษย์แล้ว เห็นสิ่งนี้จะพูดได้อีกไหม เงาทมิฬกางเสื้อโค้ทเสื้อโค้ทสีดำสยายออกท่ามกลางหิมะขาวดังปีก ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ปีก สีดำที่เหมือนปีศาจค่อยๆงอกออกมาจากหลัง บ้านาเป็นไปไม่ได้ เรื่องแบบนี้หากมีวัตถุประสงค์ซึ่งเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างอิสระก็มีเพียงอย่างเดียว มักซิมิเลียนึกออก สลาม นอกจากสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว สัตว์ประหลาด แกมันไม่ใช่มนุษย์ ไอสัตว์ประหลาด มักซิมิเลียหน้าบิดเบี้ยว ฟันใส่เงาทมิฬ แต่การฟันด้วยความเร็วระดับเทพกลับถูกปีศาจกลับถูกปีก เปลี่ยนรูปร่างรับไว้อย่างง่ายดาย ช้าชะมัด ไม่จริง ต้องตอบสนองไม่ทันสิ หน้าของมักซิมิเลียบิดเบี้ยวด้วยความสิ้นหวัง ต่อปีก ต่อปีกปีศาจที่กลายเป็นสี่ปีก ตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่ทราบ ปีกซึ่งขยายออกจนเหมือนบดบังท้องฟ้าเงาทมิฬโบยบินสู่ นภาท่ามกองท่ามกลางหิมะ บินได้ด้วยเหรอ จะบอกให้อย่างหนึ่งจำนวนพลังเวทเราไม่ได้แตกต่างจากเจ้านักหรอก ในพายุหิมะที่โหมกระหน่ำปีกใหญ่สีดำสนิทขยับกระพือ แต่พลังเวทที่อัดแน่นเมื่อเมื่อปลดปล่อยออกมา จะมีพลังเวทจะมีพลังเวทมากกว่าและมากขึ้นร้อยเท่า เราก็แค่ทำสิ่งนั้นแบบต่อเนื่อง แบบนี้นี่ไง พลังเวทของเงาทมิฬมันรวมตัวกันที่ปีก พลังเวทสีม่วงซึ่งอัดแน่นเหมือนกับมีอยู่อย่างละเอียดทุกทุกๆขนในปีก สัตว์ประหลาดไม่สิ จอมมาร ลำพังเพียงจำนวนเวทหาหาได้มีคุณค่าไม่ คุณค่าที่อยู่คุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่การควบคุมพลังเวท ว่าจะสามารถบีบอัดได้แค่ไหน และปลดปล่อยได้เพียงใดก็แค่นั้น ความสวยงามและความโหดร้ายเหมือนปีศาจเราคือปรมาณูมาเยือนมักซิมิเลียแล้ว ฝนพลังเวทสีม่วง ยามฟ้า ยามท้องฟ้า ย้อมท้องฟ้า แทนหิมะขาว แสงซึ่งควบคุมและแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างทำให้จมดิ่งได้ได้ได้แม้กระทั่งหิมะกลืนกินทุกอย่าง สิ่งที่เหนือเหลืออยู่จาก จากการ หลังจากหายไปโดยสิ้นเชิง สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากการหายไปโดยสิ้นเชิงของค่ายกักกัน มีเพียงหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่และความเงียบ ตามมาด้วยเสียงขยับปีกจากไปภายใต้ท้องฟ้าหิมะขาว ขอโทษนะครับ ถ้าวันนี้ผมพูดติดขัดก็ขอโทษด้วย ช่วงนี้ผมพูดติดติดขัดขัดหน่อยเพราะว่ามันเป็นร้อนในตรงใกล้ๆลิ้นอ่ะ มันเลยปวดประมาณนั้นอ่ะ ขอโทษด้วย โรสรู้ดีถึงการหลบหนีใต้ดินซึ่งแยกยาวออกไปจากเมืองหลวง เธอรับรู้ถึงการ เธอได้รับการสอนไว้เพื่อสลับตอนเจ้าตอนจำเป็น แต่น่าเสียดายทางใต้ดินไม่ใช่ทางเชื่อมกับค่ายกักกัน แต่สมาชิกแต่สมาชิกหน่วยใช้เวลาช่วยกันขุดหลุมเพื่อเชื่อมต่ออย่างระมัดระวัง โรสจึงนำคาร่าและพวกนักโทษสนับสนุนราชวงศ์ลงหลุมผ่านทางใต้ดิน เงาทมิฬเองก็เคลื่อนไหวแบบบนบนดิน ไม่คิดว่าเงาทมิฬจะแพ้มักซิมิเลียหรอก หากไม่มีเรื่องซิดโรสก็เชื่อตัวในตัวทมิฬอย่างเต็มที่ ทั้งในเส้นทางที่เขาเดินอยู่และพลังของเขา แต่ว่าซีคุงอยู่ที่ปลอดภัยจริงๆหรอ เกิดความกังวลใจ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ไม่มีทางอื่นนอกจากเชื่อใจในคำเชื่อใจในในเชื่อใจในตัวทมิฬและและละทิ้งภารกิจออกไปค้นหาตัวเอง ก็ได้ แต่หากว่าซีคุงปลอดภัยจริงๆ ก็คงเหลือคำถาม ทำไมซีดทำไมต้องเป็นสลามขึ้นมาแบบรูปร่างซีดด้วย มีความจำเป็นเช่นนั้นหรือที่ต้องทำเช่นนั้น เธอไม่เข้าใจเรื่องนั้นเลย บางทีเงาทมิฬกับซีดคุงอาจมีความเกี่ยวข้องอะไรกัน โรสคิดถึงซีดอยู่ในใจ แต่ไม่มีเบาะแสอะไรเชื่อมโยงกันเลย แล้วก็มาถึงจุดรวมพลพรรคพวก ในใต้ดินมืดๆมีแสงจากใต้ดินเพียงเล็กน้อย ทะลุลงมาเกิดความสลัว พบเงา พบกับเงาดำพิงกำแพงหกสี่หรือ โรสวางบท โรสวางแบ็คที่แบกลงมาและเข้าหาเงานั้นหกหกห้าล่ะ ไม่ผิดแน่ว่ากำลังพิงกำแพงอยู่คือผู้หญิงสวมชุดบอดี้สูทสีดำหัวหน้ากลุ่มเบอร์เบอร์เบอร์หกหกสี่แต่เธอกลับมีแผลซะแล้วแต่เธอกลับมีแผลซะเพียบเลยเลือดสีข้น ดำเกาะกำแพงเกิดอะไรขึ้นหกสี่ไปว่าด้วยเสียงอ่อนแรงยังมีลมหายใจอยู่จะรีบรักษาให้หกหกหนีไปตอนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นจากปลายสายตาซึ่งไม่มีอะไรอยู่กลับมีชายคนหนึ่งฮะไม่รู้ถึงตัวตนเลยไม่รู้โผล่มาจากไหนปรากฏตัวขึ้นมาดั่งการอยู่ ตรงนั้นเป็นปกติมักซิมิเลียล้มเหลวหรือชายผู้นั้นมองลงมามองมองมาที่คาร่าพวกนักโทษ มองลงมาที่คาร่าและฝ่ายและสนุกฝ่ายสนับสนุนราชวงศ์เป็นเสียงอันเย็นชาชายร่างสูงที่มีผมขาวปัดไปข้างหลัง ทั้งเส้นผมและใบหน้าสวยสวยงามเหมือนถูก แช่แข็งหกหกห้าหกห้าล่ะเสียงร้องของรถดังก้องทั่วใต้ดินชายที่เพิ่งปรากฏตัวจับหกห้าไว้ด้วยมือแขนข้างเดียวยายนี่น่าผิดหวัง ชายผู้ที่ ชายผู้นี้ว่าและโยนหกหกห้าลงมาที่เท้ารถ หกหกห้า รถกอดหกเบอร์หกห้าไว้แล้วยืนยันว่ายังหายใจอยู่แม้จะหมดสติแต่ยังมีชีวิตอยู่ มันอาจทำนี้กับสองคนได้ไม่นะหกห้าอย่าสู้หยุดรถ หกหกสี่หยุดรถที่พยายามจะชักดาบออกมาแต่ว่าเธอเอาชนะชายผู้นี้ไม่ได้หรอกชายผู้นี้คือ เซอร์มอเซอร์มอเดสเฮ้สมองของรถ สมองของรถมองชายผมขาวด้วยตาเบิกกว้างเขาโค้ง คณะทักทายฉันคือเซอร์มอเดสเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบ ท่านเจ้าหญิงโรสนักโทษฝ่ายสนับสนุนราชวงศ์ต่างๆโหวกเวกกับโหวกเวกกันหลังโรสโรสสั่งกับคาร่าให้เอาพวกนั้นถอยหลังไปอย่างปลอดภัยผิดคนแล้วงั้นเหรอ งั้นก็ได้ว่ากันตามแล้วนะ โรสจ้องมองเซอร์มอเดส ส่วนมอเดสก็จ้องมองโรสอย่าง เหมือนอย่างสนใจ อุทยานเงาหรือนึกไม่ถึงว่าองค์กรที่เป็นศัตรูกับเราจะออกมาสำรวจสำหรับฉันเองสนใจในเรื่องอุทยานเงามากกว่ากุญแจแห่งอาณาจักรโอเรนาอีกกุญแจแห่งอาณาจักรโอเรนาอุทยานเงาก่อกวนขัดขวางมีเป้าหมายคือกุญแจไม่ใช่หรืออย่าบอกนะว่าเรื่องนี้ไม่รู้โรสไม่ตอบแม้จะเป็นสมาชิกอุทยานเงาแต่โรสก็รู้ทุกสิ่งไม่ได้รู้ทุกสิ่งอุทยานเงาเป็นองค์กรใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ระดับผู้บริหารเรียกว่าเจ็ดเงาล้วนแต่มีพลังเป็นพิเศษส่วนระดับหัวกะทิแต่ละรายมีอันดับก็ล้วนมีที่มีอันดับก็ล้วนมีแต่ฝีมือเท่าเทียมกับโรสหรือมากกว่าขึ้น หรือมากขึ้นอ่ะหรือมากกว่าประมาณนั้นนะโรสเป็นเพียงสมาชิกระดับล่างเท่านั้น แต่ทว่ากุญแจแห่งอาณาจักรโรนาทำให้โรสเกิดติดใจถ้ามีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรโรนาก็น่าจะบอกกันหน่อยสิ ไม่ชอบคนพูดมากนะเรากำลังรีบอยู่คนบาดเจ็บต้องรักษาทันทีรู้ว่าเมอร์เซอร์มอริเซฝีมือไม่ธรรมดาแต่หากแค่ซื้อเวลาอาจทำได้บ้างคิชนาโรสกำดาบไม่นะทิ้งฉันไว้แล้วหนีไป หัวหน้าหน่วยฉันเป็นหัวหน้าหน่วยต้องฟังฉัน หกหกสี่ร่างสั่นยืนมองรถ เซอร์มอร์เดสมองพวกเธออย่างสงบด้วยสายตาเย็นชา ฉันไม่สนใจอุทยานเงามาก ฉันสนใจอุทยานเงามากกว่ากุญแจมาตลอดเลย แล้วไง จะไม่ให้ผ่านหรอก ในฐานะลัทธิไม่ควรให้หนีไป แต่สำหรับฉันเองจะให้หนีให้หนีไปคงสนุกกว่า หมายความว่าไง ก็สนใจอุทยานเงาไง พูดได้ชัดก็คือเรื่องเจ็ดเงา แล้วมาเซเดสก็ยิ้มอย่างเย็นชา ไม่สนุกแบบนี้มานานแล้ว เจ็ดเงาสนุกเหรอ ใช่สนุกสิ กับการในนั่นก็เลยปล่อยพลังก็เลยปล่อยพวกเธอไป มอร์เดสเอา เอาบาอย่างออกมากอง เมื่อแบมืออย่างรวดเร็ว เมื่อแบมือบางอย่างก็ร่วงลงมาเป็นเส้นผมสีฟ้าดังทะเลสาบโรสคุ้นเคยกับสีผมเส้นนี้ที่สวยงามผิดแผกสามัญสำนึกเป็นไปไม่ได้ เส้นผมสีใสดั่งทะเลสาบที่แอสซิบดอนภาคภูมิใจเสมอยายนั่นสนุกมากเลยแหละเซอร์มอร์เดสหัวใจ เซอร์มอ เซอร์มอร์เดสหัวเราะขุกๆเชิญไปได้เลย และไม่ไม่ช้าการต่อสู้ฝ่ายเอ็มกับสายราชบนจะเริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ที่เหมือนเป็นสงครามกลางเมืองก็จะแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ การต่อสู้ที่เหมือนที่จะเหมือนจะเป็นสงครามกลางเมือง แต่ไม่ใช่แค่นั้น มอร์เดสดูร้อนดูร้อนแรงเหมือนไฟ นี่คือสงครามตัวแทนระหว่างอุทยานเงากับลัทธิน่าสนุกดีนี่ และเมื่อมอร์เดสก็หายไปเหลือเพียงเสียงหัวเราะเย็นชาทิ้งท้าย นั่นหรือเซอร์มอร์เดสการมีอยู่ของเขาทำให้เรารู้สึกว่าการต่อสู้ครั้งนี้ดูเดือดเข้มข้นยิ่งขึ้น